ว้าวมาแล้วมาแล้ว Q&A ครับทุกคน Q&A ครับทุกคน เออ Q&A เดี๋ยวผมขออ่านคอมเมนต์ก่อนนะครับ Q&A เราจะเริ่มตอนนี้เลยนะครับโอ้ยว้าวเออเดี๋ยวเปิดแป๊บเออทีมงานครับทีมงานครับทีมงานครับฮึมเปล่าครับเปล่าครับโอเคครับคำถามแรกนะครับเรามาอยู่กันที่คำถามแรกคำถามแรกถามว่าเออพี่ Q&A พี่กับนักแสดงที่หัวเขียวดำถ้า พี วี พี กันใครโหดกว่ากันอ๋อผมว่าอันนี้ก็ต้องลองดูนะครับถ้าไม่ลองไม่รู้แน่นอนครับคำถามต่อไปนะครับคำถามที่สอง Q&A อะฮีฮีฮีคิดยังไงกับนักแสดงเอ่อคิดว่านักแสดงบางคนก็ติดเล่นบางคนก็ดีนะครับดีแบบ oh my gosh ใช่ใช่ใช่อ่าอ่าแล้วเอ่อนักแสดงบางคนบางคนก็จะให้เราดีป่าวะเอ่อตอนนั้นนะครับผมไปถามเขาว่าผมไม่เอ่ยชื่อนะวะครับว่าใครว่าว่างกันหรือเปล่ามันบอกว่างครับว่างมากๆว่างแบบโอ้โหแล้วผมถามว่าถ้าว่างมาถ่ายสตอรี่กันมันบอกโอ้ไม่ว่างละอ่านะครับโอเคคำถามต่อไป Q&A กดซับยังกดซับช่องพี่ยังน้องถ้ายังไม่กดซะก่อนถ้ายังไม่กดซะก่อนที่จะมีคนมาลุมล้อมกระทืบนายนะน้องเออโอเคครับเดี๋ยวค่อยกดอันต่อไปพี่ก๊อฟมีแฟนยังครับตอบตรงๆเลยนะตอนอันนี้ก็ยังไม่มีนะครับ Q and A คำถามต่อไป Q and A คำถามเออคิดยังไงกับนักแสดงเอ้ยคิดยังไงกับพี่บิ๊กคิวพี่บิ๊กพี่คิวฟอสพอจ่าเข้มอ่าอันนี้คนแรกพี่บิ๊กนะครับพี่บิ๊กคิดว่าเออเขาน่าสงสารมากเลยนะครับที่นักแสดงทิ้งผมก็จะจะไม่จะจะเดินตามรอยเขาแล้วเนี่ยนะครับเออคิดว่าเขาดีมากหรือเปล่า <laughs> เออพี่คิวเหรออืมพี่คิวก็ไม่รู้อะนะพี่คิวเป็นพี่คนหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะครับฟอสเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่โอ้ยที่ปวดปวดหัวนะครับคุยกับเขาแล้วโคตรปวดหัวเลยนะครับโอ้พอพอไม่ไม่ไม่คิดยังไงครับพอ พี่ไอพี่ไอคนหนึ่งเลยที่เป็นรุ่นพี่ของผมที่ ผม รักมากๆเลยนะครับแบบโอ้ย ยังไง รู้จักเข้มผมก็อยากร่วมงานกับเขานะครับเขา พากย์เสียงเก่งมากเลยโดยเฉพาะเสียงป้า คำถามต่อไปนะครับ Q&A อายุเท่าไหร่เอ่อผมตอบตรงนี้เลยนะครับว่าผมอายุสิบสองจะสิบสาม อ่า Q&A ถ้านักแสดงออกสักคนหนึ่งจะรู้สึกยังไง เออผมบอกไว้ก่อนนะครับตอนนี้ผมก็ไม่ได้ทำ story แล้วนะครับผมได้ยุบ story King of the God ไปแล้วนะครับ เออเดี๋ยวตอบคำถามให้แล้วกันถ้านักแสดงออกถ้าคนหนึ่งจะรู้สึกยังไง ก็คือถ้านักแสดงออกถ้าคนหนึ่งอะถ้าคนนั้นอะสนิทกับผมมากๆอะผมจะเสียใจแบบ เสียใจโมโห เลยอะ เออแล้วถ้าคนที่ไม่ไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับ story ไม่ได้เพิ่มอะไรเลยผมก็จะเฉยๆนะครับ คำถามต่อไปคำถามต่อไปนะครับ Q&A พี่ครับถ้าไม่มีทีมงานพี่จะทำอะไรต่อสองพี่ค่ะพี่เปิดหน้าหน่อยสามพี่ถ้าพี่บินได้พี่จะเอาไปทำอะไร สี่ถ้า อ๋อผมถ้าให้พี่ไปว่าทีมงานพี่ว่าไอ อ่าข้อหนึ่งก่อนนะครับพี่ครับถ้าไม่มีทีมงานพี่จะทำอะไรต่อถ้าผมไม่มีทีมงานผมก็จะทำ YouTube ไปเรื่อยๆเพราะว่าทีมงานไม่ไม่เกี่ยว หรือว่าเกี่ยวเกี่ยวนิดๆนะครับ พี่เปิดหน้าหน่อยเปิดแล้วครับแล้วค่อยเปิดจากวิดีโอขอให้ได้กล้องก่อน สาม ถ้าพี่บินได้จะ ถ้าพี่บินได้พี่จะเอาไปทำอะไร เอ่อถ้าผมบินได้นะผมจะเอาไป อืมจะเอาไปไหน จะเอาไปจะบินไปที่บ้านนักแสดงนะครับบินไปที่บ้านลุงเอ้ยไม่ดีกว่า <laughs> เดี๋ยวต้องบิน เอ่อ สี่ ถ้าเอ้ยผมถ้าให้พี่ไปว่าทีมงานพี่ว่าไอ้ อะไรวะงง อะไรอะงง โอ้นะครับโอเค โอเคนะเอ้ยยังไม่จบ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 เอ้ยยังไม่จบยังไม่จบ ยังไม่จบครับยังไม่จบ <laughs> โอเคโอเค เอ่อคำถามก็มีอยู่เท่านี้นะครับมีคำถามหนึ่งที่ผมไม่อยากจะอ่านทำไมหน้าจังครับ อันนี้ ก็ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าผมหล่อกว่าคุณนะครับ เอ่อคุณฟิล์มเมอร์ครับคุณฟิล์มเมอร์ที่เป็นคนทำนะครับ ฟิล์มเมอร์ครับขอเหตุผลที่ด่าผมหน่อยครับโอเค ขอเหตุผลนะครับ <coughs> โอเคครับคลิปนี้ขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนนะครับใครที่ไม่ชอบใจหรือว่าอะไรหรือว่ายังไงตะไบกันไกลหรือว่าอะไรนะครับโอ้ย คลิปนี้ผมขอตัวลาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย